อย่าหนีทุกข์นะ เราหนีกันมาเยอะแล้ว เรามีวิธีในการสร้างสุขปรุงแต่งชั่วคราวมากมายแล้ว และหลายๆคนยังไม่พ้นมัน ยังไม่พ้นจากสภาวะทุกข์อย่างขาดได้ ฉะนั้นเราต้องกล้าที่จะเผชิญหน้ากับมันตรงๆนะครับ สู้กับมันตรงๆ จังหวะที่เราเผชิญวันไหนเครียด วันไหนต้องทำงานทำการไม่ต้อง ไม่ต้องมาดู การดูทุกข์ในสไตล์และวิธีของผม จะต้องทำในองค์ฌาน คือในช่วงที่เรา เป็นสมาธิและอยู่คนเดียวนะครับ เหมือนพระนั่งสมาธิคนเดียวในป่า อยู่ที่กุฏิ แต่เวลาที่ท่านทำงานย้อมผ้า ท่านทำทำนั่นทำนี่ ท่านยังไม่เอาทุกข์มาพิจารณา นะครับ ท่านจะไปพิจารณาในฌาน ในตอนที่จะ ฟัดกับมัน เหมือนที่หลวงตาบัวท่าน เวลาท่านพิจารณาความจริงนี้ท่านก็จะนั่งสมาธิอยู่ในที่อันเป็นความสงัดของตนเอง เวลาออกมาทำการทำงานร่วมกับหมู่เพื่อนมาฉันมาอะไรท่านก็ไม่พิจารณา นะครับ เอาไปพิจารณาตอน มีเนื้อมีหนังตอนมีกำลัง นั้น ทำแบบนี้แล้วเราจะไม่เครียดมาก ถ้าเราดูมันตลอดทั้งวันทั้งคืนไม่ได้ ว่าดูทุกดูตอนที่เราเครียดไม่ได้ไปอะไร ไม่มีประโยชน์และการงานหน้าที่ความสัมพันธ์ที่เรากำลังดำเนินในชีวิตประจำวันอยู่จะเสียทั้งหมด ฉะนั้นเราจะพิจารณามันในฌาน ย่อย้อนกลับไปดูในฌานเท่านั้นนะครับ และฌานนี้ก็ไม่ได้ให้เข้าลึก ไม่ให้เข้าถึงสี่ถึงห้านะ มันจะ ไม่เห็นนะครับ หนึ่งสองพอ แต่ตอนที่จะปลด ตอนที่จะวาง ตอนที่จะอะไรเนี่ย มันจะขึ้นไปถึงสี่ ในสี่ก็ยังสามารถตรึกได้ตรึกตรึกทั้งหมด แต่มันจะเป็นการตรึกที่ไม่ได้ ไม่เจ็บปวด ไม่มีความรวดร้าว มันไม่มีความรวดร้าวในการดู มันจะเป็นการดูแบบ แบบที่เซียนมากนะครับ ดูไม่อินเลย ในฌานสี่เป็นอย่างนั้น จริงๆก็คือเข้าได้ทุกฌานนั่นแหละ แต่ในฌานสี่จะเห็นการเปลี่ยนแปลง ของทุกข์ เห็นเกิดดับ เห็นการจางคลายของทุกข์ชัด ในระดับแรกในการเห็นทุกข์กับภาวะอาการเนี่ย คุณสามารถเห็นได้ในระดับหนึ่งสอง คือในระดับที่ใจของคุณ สบาย ไม่โกรธไม่เกลียด โพสิทีฟ อยู่ ลมหายใจปราณีต บางเบา แค่นี้คุณก็เห็น เห็นมันได้ตรงตามความเป็นจริงขึ้นไปแล้ว ความตรงความตามความจริงของทุกข์เนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่อาการของสมาธิที่ลมหายใจบางเบา คุณคิดบวกอยู่ปราณีตนะครับ ไม่ ไม่ไปโกรธไม่ไปเกลียดใคร แล้วก็มีความเบิกบานอยู่เนี่ย แค่นี้ พอในการที่เราพิจารณาทุกข์ นะอย่าคิดว่าจะต้องเข้าลึกๆมากๆถึงจะสามารถเห็นความจริงตรงตามจริงได้ไหม ตั้งแต่สภาวะอาการใจที่ดีๆแบบที่ผมพูด แค่นั้นก็ปฐมฌานแล้วนะครับตามพระพุทธเจ้าแล้ว แค่นั้นเพียงพอเพียงพอที่จะได้สุขวิปัสสโก เอาให้อยู่ในอาการนั้นเอาเป็นเนื้อเป็นหนังช่วงตอนเช้า สิบยี่สิบนาทีนั่งดูทุกเรื่องลูกสามีความสัมพันธ์การเงินการงานทุกอย่าง ดูพลิกซ้ายพลิกขวาตะแคงดูมันนะครับ จนยอมรับสาดออกไปดูพ่อแม่ครอบครัวเพื่อน ที่เขากำลังเผชิญปัญหา ในอาการที่คล้ายๆกับเราหรือมากกว่าเราแล้วหันเข้ามาดูตัวทุกครั้งดูคนอื่นต้องหันเข้ามาดูที่ใจ เขาเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนี้ด้วย เราเป็นอย่างนี้เขาก็คงเป็นอย่างนั้นด้วยธรรมชาติทั้งหลายในโลกเนี่ยเป็นอย่างนี้มีแต่ทุกข์ที่ตั้งอยู่เกิดขึ้นและดับไป แต่ตอนคำว่าตั้งอยู่เกิดขึ้นและดับไปไม่ต้องเห็นก็ได้เห็นแต่ยอมรับว่ามันทุกข์แน่นอนก็พอ ในขั้นนี้ให้เห็นและยอมรับว่าทุกข์แน่นอนก็พอนะ พวกห้อง Sixth Sense เนี่ยอย่า อย่าเอาความสามารถพิเศษส่องออกไปดูเลขดูหวยดูสิ่งที่อยู่นอกตัวทั้งหมดนะ ให้สั่งไว้เลยว่าอย่าไปทำในช่วงสามเดือนนี้ ไม่จำเป็นต้องทำนะครับ ไม่ต้องส่อง ส่องดูกายใจนี่แหละ แล้วบางคนจะบอกว่าอาจารย์แล้วจะทำมาหากินยังไง คุณไม่ต้องห่วงในขณะที่คุณพยายามส่องดูทุกขญาณ คุณจะมีโชคดีธรรมชาติจะดูแลคุณให้พอไปได้ คือเป็นพระเนี่ยไปบิณฑบาตก็มีคนใส่อาหารให้กิน เหมือนกับเทวดาดูแลให้การปฏิบัติในการเห็นทุกข์ตรงตามความเป็นจริงนี่เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ได้แหละทำให้เราลำบากมากจนเกินไปนัก ฉะนั้นใครที่พยายามอยู่ในช่วงที่ดูทุกขญาณอยู่กับผมอยู่เนี่ย อย่ากลัวว่าจะไม่มีลูกค้ามาซื้อประกันชีวิตลูกค้าจะเยอะขึ้นกว่าเดิมถ้าคุณทำถูกต้อง อยู่ดีมามาโดยที่คุณไม่ได้ร้องขอด้วยนะครับมีลูกค้า และถ้าคุณยังชอบอยู่ในการที่จะเสี่ยงเสี่ยงโชคที่ในลักษณะการลงทุนเช่น ซื้อหวยอ่าไม่ใช่ซื้อหวยเล่นหุ้นนะครับซึ่งเป็นการลงทุนที่ถูกต้อง ซื้อฉลากธกสฉลากออมสินลงทุนในกองทุนอะไรคุณยังทำได้ตามปกติทุกอย่าง แต่ ทำไปโดยการปลดความคาดหวังในการเล็งโลภก่อน มีความเล็งโลภเนี่ยคุณจะไม่ได้จิตใจดวงดีๆที่ซื่อและนุ่มนวลควรแก่งานพอที่จะมาเห็นทุกข์คุณเข้าใจผมไหม แม้กระทั่งคุณซื้อลอตเตอรี่ที่ถูกต้องตามกฎหมายและเอาไปช่วยคนพิการช่วยสังคมอะไรพวกนี้ คุณก็ไม่ต้องซื้อด้วยความจงใจว่าคุณจะเล็งดูเลขดูหวยแล้วไปซื้อ ไม่ต้อง คุณชอบคุณก็ตั้งใจว่าไปที่แผงแล้วก็หยิบมาว่า เงินแปดสิบบาทที่ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยขอมอบให้กับรัฐบาลเอาไปช่วยสังคมซึ่งเป็นลอตเตอรี่มันเป็นเงินภาษีที่ไปช่วยสังคมอยู่แล้ว ตั้งใจแบบนั้นแล้วก็หยิบแล้วไม่ต้องดูนะครับ วันที่หนึ่งวันที่สิบหกอะไรคุณก็ค่อยไปลุ้นทำธรรมดาเปิดดูเปิดดูการเฉลยการประกาศรางวัลธรรมดาโดยไม่ใช่ต้องไปนั่ง จดจ่อดึงดูดคิดถึงมันทุกวันแบบเดิม นะในช่วงโปรแกรมสามเดือนเนี่ยจะทำแบบนั้นและกรรมฐานจะเจริญ ผมรับประกันลูกค้า ที่จะมาซื้อประกันชีวิตมาซื้อรถของคุณอะไรเนี่ยจะยังมีเหมือนเดิม และบางทีอาจจะมากกว่าเดิมด้วย คุณจะได้รับการดูแลจากธรรมชาติในระดับหนึ่งเลยที่จะทำให้คุณ สามารถอยู่ในโปรแกรมของเส้นทางที่เหนือโลกนี้ได้
อาการนั้นคือเราจมไปเรียบร้อย จมไปกับมันเรียบร้อย แต่ก็ต้องบอกว่าในช่วงแรกเห็นใหม่ๆจมทุกราย ไม่เว้นพระปฏิบัติดีๆนะครับ งั้นที่เราจะไม่จมไปกับความทุกข์คือก่อนที่เราจะทำสมาธิเนี่ย เราจะต้องบอกตัวเองไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะไปทำเลยว่าวันนี้ฉันจะเป็นเพียงผู้รู้ผู้ดูเท่านั้น พอเราบอกตัวเองไว้อย่างเงี้ยเราบอกซ้ำๆหลายๆรอบ ทุกครั้งมันจะไปอยู่ในภวังคจิตหรือว่าจิตใต้สำนึก พอไปอยู่ในภวังคจิตหรือจิตใต้สำนึกเนี่ยตอนที่เราเข้าไปในสมาธิลึกๆเนี่ย จิตมันจะฉลาดในการถอยออกมามันจะไม่ขมำนี่คือเคล็ดลับ เคล็ดลับคือเราจะอธิษฐานไว้ตั้งแต่แรกว่าฉันจะเป็นเพียงผู้รู้ผู้ดู ฉะนั้น แต่ว่าสิ่งที่แอนบอกเนี่ยก็ถือว่าดีมากละเพราะว่าแรกๆทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้คือเห็นแล้วจะกลัว เห็นแล้วจะทุกข์เพราะมันไปเห็นอะไรมันถึงกลัวมันไปเห็นของจริง เป็นสภาวะธรรม เพียงแต่ว่าใจนี้ยังไม่ได้ระดับคือยังไม่หนักแน่นพอ หรือยังไม่ได้อยู่ในฐานะของการเป็นผู้รู้ผู้ดูนะครับนี่ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วในการเริ่มต้น ฉะนั้นสั่งตัวเองไว้ตั้งแต่หัววันเลยนะว่า ฉันจะวันนี้เนี่ยถ้าอาจารย์ให้ฉันเข้าสมาธิฉันก็จะเป็นเพียงผู้รู้ผู้ดูเท่านั้น เราจะสั่งไว้ตลอดนะครับสั่งไว้บ่อยๆและเวลาเราไปทำอ่ะจิตมันจะฉลาด เขาเรียกว่าการตั้งอธิษฐานนั่นเอง เวลาเราเข้าในสมาธิ เพื่อที่จะไปพิจารณาความทุกข์ตรงตามความเป็นจริงนั้น อาการที่เราจะต้องไปก็คือการอยู่ในฐานะของผู้รู้ผู้ดู ถามว่าอยู่ในฐานะของผู้รู้ผู้ดูเป็นอย่างไร เป็นอย่างในภาพที่ยกขึ้นให้ ภาพของนักวิทยาศาสตร์จุลชีวะ ที่ใส่ชุดป้องกันเชื้อนะครับปิดหมดเลย หมวกครอบมีออกซิเจน และก็ดูเชื้อโรคดูแบคทีเรียอะไรต่างๆผ่านกล้องจุลทรรศน์ พวกเราจะต้องเข้าไปดูทุกข์แบบลักษณะนี้ ไม่ใช่ไปว่ายอยู่ในทะเลทุกข์ เราจะไม่จมกับทุกข์แต่เราจะดูแบบนี้นะครับแบบภาพที่อาจารย์ยกให้นี้ การดูแบบภาพที่อาจารย์ยกให้มันดูยังไงอาจารย์ ชุดขาวถุงมือดูผ่านกล้อง ก็คือการดูในสมาธิเช้าตรู่ อย่างน้อยๆก็คือสมาธิอย่างอารมณ์เบิกบานลมหายใจประณีตใช้ดูได้ละ และถ้าใครเข้าได้ลึกก็เข้าไปเลยนะครับ เข้าได้ลึกก็เข้าไปเลยในสมาธิลึก โดยเฉพาะฌานสี่ พยายามตรึกดีๆมองหาใช้มันเป็นไฟส่องยิ่งเห็นชัด ไม่ใช่มันไม่เห็นเลยไอ้พวกไม่เห็นเลยก็คือพวกหลุดแล้ว หลุดยังไง คือเขาสบายไปกับอารมณ์ความว่างนั้นเลยลืมพิจารณา จริงๆยังเห็นอยู่นะครับยังเห็นอยู่และไฟกล้าด้วย แต่เราจะต้องตั้งใจว่าเราจะเข้าไปดูทุกข์จริงๆเราตั้งใจว่าเราจะไปเข้าดูการเปลี่ยนแปลงของทุกข์จริงๆมันถึงจะไม่ลืมหลง เพราะอะไรถึงบอกว่าเห็นทั้งที่มันว่าง พระพุทธเจ้าหลุดพ้นในฌานสี่ครับ ท่านปล่อยวางทั้งหมดได้ด้วยอำนาจแห่งฌานสี่ พระสารีบุตรก็ฌานสี่ พระอรหันต์อีกหลายๆองค์ฌานสี่ก็แสดงว่าฌานสี่ยังเป็นฐานแห่งกำลังในการเห็นทุกข์เห็นการเปลี่ยนแปลงของทุกข์จนกระทั่งปลดความยึดมั่นถือมั่น ไอ้ความว่างนั่นแหละ นั้นใครที่บอกว่าเข้าไปในว่างแล้ว ไม่สามารถพิจารณาอะไรได้ไม่ใช่ แต่ว่าคนคนนั้นส่วนใหญ่ ลืมลืมหลง และก็อยู่กับความสงบอย่างนั้นไป นั้นสายฤาษีสายปริพาชกจะจะไม่ได้ตั้งใจตรึกว่าจะเข้าไปพิจารณาจริงจัง นั้นแล้วอาจารย์ถึงสร้างโปรแกรมตีสามตีสี่ตีห้านี้ขึ้นมาให้เราตื่นเช้ามาพิจารณาทุกข์ ไม่ให้เราไปพิจารณาทุกข์ในระหว่างวันในระหว่างชีวิตประจำวันในระหว่างทำงานในระหว่างขับรถไม่เอาอันตราย มันจะเครียดเฉยๆนะครับขับรถก็ตั้งใจขับรถไป เราจะต้องพิจารณาทุกข์ในฌาน แล้วก็มีเวลาให้กับการดูมันชัดๆสิบ ยี่สิบ สามสิบนาทีขึ้นไป ดูมันมุมนั้นมุมนี้และต้องดูมันในชุดที่ปลอดภัยคือชุดนักวิทยาศาสตร์คือดูในสมาธิ จังหวะนั้นมันจะได้เนื้อได้หนังนะครับ เราจะสังเกตว่าครูบาอาจารย์ท่านทั้งหลายเนี่ยท่านร้อยละร้อยเลยคือท่านจะหลุดพ้นในฌานอย่างน้อยฌานหนึ่งขึ้นไป มีน้อยเท่าน้อยที่จะไปหลุดพ้นในขณะที่อยู่ในชีวิตประจำวัน คือทำงานทำการไปแล้วสมาธิมันได้แล้วมองปรากฏการณ์ในธรรมชาติแล้วเกิดเกิดการเห็นเกิดการเห็นชัดเกิดความเข้าใจอันนั้นน้อยแสนน้อย น้อยแสนน้อยส่วนใหญ่ คือสภาวะแวดล้อม ความฟุ้งซ่านความเหนื่อยความเครียดต่างๆลากไปกินหมด ฉะนั้นตอนเป็นเนื้อเป็นหนังก็คือการนั่งและตั้งใจที่จะดูมันฟังดีๆนะครับ จงใจตั้งใจที่จะเห็นมันตรงตามความเป็นจริง ไม่ตั้งใจไม่จงใจไม่เห็นนะ แต่ตั้งใจหรือจงใจไม่ใช่เครียดนะ ตั้งใจหรือจงใจเพื่อที่จะดูเหมือนตั้งใจจงใจที่จะอ่านหนังสือตั้งใจจงใจที่จะออกกำลังกายตั้งใจจงใจที่จะปฏิบัติความดีมันมีความจงใจอยู่ในนั้น นะให้ใช้สูตรนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเลิกงาน ยามเย็นๆ ตอบคำถาม คนที่ถาม คนที่อยากรู้ว่า เราต้องติดตัวบุคคล หรือเราต้องติดคำสอน ถึงจะดีคะ ตอบ ไม่ดีทั้งคู่ ถ้าปัญญาไม่พอ จบ พอเข้าใจได้ไหม พอตอบสั้นๆแบบนี้พอเข้าใจได้ไหม คำตอบเมื่อสักครู่นั้นถูกต้องที่สุดแล้วนะ แต่เข้าใจกันได้ไหม ขยายความให้พิสดารขึ้น หนึ่ง ถ้าติดคนไม่ดีก็ไม่ดี แต่ถ้าติดคนดีติดคนบริสุทธิ์มีโอกาสเอาดีได้ในวันใดวันหนึ่ง ถ้าติดคำสอนไม่ดีก็ล้มเหลวทั้งชีวิต แย่ทั้งชีวิต แต่ถ้าติดคำสอนดีมีโอกาสเอาดีตามได้ในวันใดวันหนึ่ง ฉะนั้นทั้งคนและคำสอน มีทั้งดีและไม่ดี มีทั้งบริสุทธิ์และไม่บริสุทธิ์ ดูให้ดีดูให้เป็น คราวนี้เอาความจริงมาพูดกัน เอาความจริงมาพูดกัน เรารู้ว่าสิ่งสำคัญคือธรรม และธรรมในแท้ที่สุดมันเป็นนามธรรม จับต้องไม่ได้หรอกความว่าง แต่นามธรรมสร้างรูปธรรม เคยสอนแล้วนะครับ แต่ตอนที่จะกลับไปสู่นามธรรมกลับไปจากรูปธรรมก่อน เข้าใจไหม ใครเป็นคนสอนธรรม พระพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย คนไหม วัตถุไหม ในสมัยพุทธกาลไม่มีหนังสือ ไม่มีเทปซีดี ธรรมะถูกสอนจากมนุษย์สู่มนุษย์ ฉะนั้นเราจะไปหาธรรมะเราต้องหาคนให้เจอ ฉะนั้นในพุทธพจน์ จึงมีหลายอย่างเลยว่ากุลบุตร พบสัตบุรุษคือพระพุทธเจ้า มีศรัทธาเห็นตั้งแต่แรกเห็นปลื้ม ชอบในความสงบของพระพุทธเจ้าในร่างกายที่งดงาม ในกิริยานุ่มนวลในวาทะอันกังวานของท่าน จึงเดินเข้าไปใกล้ นั่งใกล้ด้วยความเคารพ เงี่ยโสตก็คือเอาหูเนี่ยไปฟัง ธรรมทนความพินิจได้ก็คือธรรมะนั้นนะชาร์จจิตใจมันใช่ ลงใจกราบขอพึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และปฏิบัติ ยังไม่ได้ปฏิบัติเลยนะนะครับ คือยังมีเวลาไปปฏิบัติและยังไม่รู้ว่าธรรมะนั้นแท้หรือเปล่าแต่ลงใจ จากจุดเริ่มต้นก็คือเห็นพระพุทธเจ้าก่อน มีศรัทธา นั้นพระสูตรนี้ชัดเจนว่าเริ่มจากตัวคน และแม้กระทั่งที่ อธิบายให้ฟัง ที่พระพุทธเจ้าบอก ให้พึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปลอดภัย นี้เป็นสรณะอันเกษมนี้เป็นสรณะอันสูงสุดเขาอาศัยสรณะนั้นแล้วย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ในพึ่งพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าคืออะไร คนในทีแรกไม่รู้นะว่าพระพุทธเจ้าคือ รู้ตื่นเบิกบาน คนในทีแรกก็รู้ว่าพระพุทธเจ้าก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่มีศักยภาพ สามารถปฏิวัติตนเองได้ฝึกฝนตนเองจนบริสุทธิ์ได้ และบอกสอนคนอื่นได้ พระอริยสาวกก็เหมือนกันก็ไม่รู้นะว่าเป็นธรรมชาติใครจะไปรู้ แต่เห็นและศรัทธาว่ามีมนุษย์อีกกลุ่มหนึ่งที่พยายามฝึกฝนและปฏิวัติตนเองจนกระทั่งดีประเสริฐและบริสุทธิ์ นั่นการพึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่แรกเนี่ยมันพึ่งตัวคนจริงๆท่านทั้งหลาย เหมือนเราเป็นสัตว์อ่อนเหมือนเราเป็นลูกน้อยเหมือนเราเป็นน้องนโมเนี่ย ไม่รู้หรอกว่าคำที่ผมสอนเนี่ยนะครับคำที่แม่สอนเรื่องดีๆเรื่องทานศีลภาวนาเรื่องกตัญญูอะไรนโมไม่รู้ หรือโตขึ้นมาจนอายุห้าขวบฟังภาษาคนรู้เรื่องนโมก็จะยังไม่รู้ ว่าคำสอนนั้นใช่หรือเปล่า จริงหรือเปล่าผมอาจจะโกหกลูกก็ได้ว่าอย่าออกไปค่ำๆมืดๆนะลูกอันตรายเดี๋ยวผีหลอกอย่างนี้ก็ได้ นะครับแต่นโมก็ไม่รู้นะว่าคำสอนนั้นถูกหรือเปล่า แต่นโมยังมีความอุ่นใจในการได้อยู่ใกล้พ่อแม่ ในอ้อมกอด ได้กินนมของแม่ได้อยู่ในอ้อมกอดของพ่อ ได้พึ่งพ่อ พึ่งตัวคน โดยที่ยังไม่รู้นะว่าคำสอนคำบอกของพ่อหรือแม้กระทั่งของพ่อนั่นน่ะดีหรือไม่ดี แต่มันพึ่งที่รูปวัตถุก่อน แล้วก็ไปสู่นามธรรมในที่สุด ถ้าคนคนนั้นลงเดินมรรคจริงๆนั่นคนที่อยู่กับพระพุทธเจ้าที่เชตวันเวฬุวันหรือที่ใดก็ตาม มีหลายต่อหลายคนที่ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ เป็นแค่ปุถุชน และยังเดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่ปรารถนาอยู่ใกล้เพื่อพึ่งพระพุทธเจ้าซึ่งพระพุทธเจ้าก็ยอมรับความจริงในข้อนี้ว่ามนุษย์ก็ยังต้องติดสิ่งพวกนี้อยู่ ติดรูปธรรมไปเพื่อเจอนามธรรม เป็นลำดับขั้นตอน เป็นลำดับขั้นตอนนะที่จะย้อนวงกลับไปสู่ธรรมะที่คือความว่างแท้ ฉะนั้น ตรงๆเลยนะครับ เอาความจริงมาพูดกัน เราล้วนศรัทธาครูบาอาจารย์ตามหา เราล้วนศรัทธามนุษย์คนหนึ่งที่เราเชื่อว่าเป็นคนดี เมื่อเราศรัทธาเขาเราจึงศรัทธาคำสอนของเขา หรือเราอาจจะศรัทธาคำสอน ความจริงศรัทธาเสียงย้อนกลับมาที่พฤติกรรมของเขา ย้อนกลับไปย้อนกลับมา แต่คนยังพึ่งคน ยังพึ่งคนท่านทั้งหลาย นะครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มีทั้งที่เป็นนามธรรม และมีทั้งที่เป็นรูปธรรม ขนาดพระนิพพานยังมีอนุปาทิเสสนิพพานและอุปาทิเสสนิพพานคือนิพพานที่ยังไม่ตาย กับนิพพานที่ตายไปแล้วจะว่ายังไง แล้วถ้าเป็นนิพพานของพระที่ยังเป็นคนอยู่เนี่ย ถามว่า เรากราบอะไรท่าน เอาความจริงซื่อๆมาคุยกัน เรากราบท่านนั่นแหละ เราอย่าปั้นคำพูดให้มันดูประเสริฐว่าเรากราบคุณธรรมในตัวท่านอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ ถ้าคุณธรรมในตัวท่านใครเป็นคนทำขึ้นมา ใครเป็นคนทำคุณธรรมคิดนั้นขึ้นมา คนชื่อมั่นใช่ไหมคนชื่อมหาบัวใช่ไหม คนชื่อแหวนคนชื่อชอบใช่ไหม เรากราบคุณธรรมในตัวท่าน เรากราบคนที่สร้างคุณธรรมนี้ขึ้นมาคือท่านนั่นแหละ มันเป็นหนึ่งเดียวกัน นั่งอธิษฐานขอให้เจอคนดีๆแล้วกัน ขอให้เจอคนที่บริสุทธิ์แล้วกัน ปลอดภัย ปลอดภัยดังที่พระพุทธเจ้าพูดว่าพึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นี้เป็นสรณะอันเกษมนี้เป็นสรณะอันสูงสุดเขาอาศัยสรณะนั้นแล้วย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ไม่ว่าจะพึ่งเบื้องต้นท่ามกลางหรือบั้นปลาย นะ คุณป่วยด้วยโรคหัวใจ ก็เลยเข้าไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลจุฬา เขาให้คุณเลือกหมอผ่าตัดได้ คุณจะเลือกใคร ถ้าค่ารักษาเท่ากัน หนึ่งหมอน้อย ที่เพิ่งจบการผ่าตัดหัวใจอายุสามสิบ หมอน้อยนะนะครับ กับสองศาสตราจารย์นายแพทย์ทางด้านหัวใจ ได้รับการกล่าวขวัญว่าเป็นมือหนึ่งในการผ่าตัดโรคหัวใจของเอเชีย ค่าใช้จ่ายเท่ากัน คุณจะเลือกใคร อย่าติดตัวบุคคลนะอย่าติดตัวบุคคลจุฬามาตรฐานเดียวกันไง มาตรฐานทางการแพทย์สูงส่งเท่ากันจุฬาศิริราชเท่ากันเอาใครครับ ไม่เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายแล้วก็หมอทั้งสองคนคิวว่างคุณเอาใคร ร้อยทั้งร้อยเอาศาสตราจารย์นายแพทย์ มือหนึ่งของเอเชียใช่ไหม เห็นไหม ติดตัวบุคคลทำไม อะไรดี อะไรที่ทำให้เรามีความเชื่อมั่นและศรัทธามาก เราจะนำศรัทธาเป็นตัวแรก แล้วเข้าไปสู่สิ่งนั้น
ว่าศรัทธานำไป แล้วศรัทธาในช่วงแรกทำให้คนติดติดหมด แต่สุดท้ายคุณไม่ต้องกลัวผมบอกหลายครั้งแล้ว เพราะท้ายที่สุดวิริยะสติสมาธิและปัญญาในก้อนสุดท้ายจะชำระศรัทธา คุณจะไม่ติด เหมือนอย่างที่พระสารีบุตรวันที่ท่านบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าแสดงธรรม พระพุทธเจ้าถามพระสารีบุตรต่อหน้าพระสาวกว่าสารีบุตร เธอเชื่อเราไหม พระสารีบุตรบอกว่าไม่เชื่อพระพุทธเจ้าค่ะ ทำไมไม่เชื่อ ทำไมไม่เชื่อเรา หม่อมฉันไม่ได้เชื่อพระองค์พระพุทธเจ้าค่ะ แต่หม่อมฉัน ปฏิบัติและสัมผัสผล และก็พบว่าธรรมะนั้นเป็นธรรมะอันจริง หม่อมฉันเชื่อตนเองพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าถูกแล้วถูกแล้วดีละดีละสารีบุตร คือไม่ไม่ได้เชื่อแม้กระทั่งว่าต้องเชื่อท่านนะนะครับ แต่พระสารีบุตรอยู่ในภาวะนี้ได้คือพระสารีบุตรเป็นพระอรหันต์และก็เข้าใจธรรมนั้นจนเป็นประจักษ์พยานแห่งธรรมนั้นเท่าตัวเอง ด้วยตนเอง ท่านถึงไม่เชื่อได้ไง แต่ต่ำกว่านั้นควรเชื่อไปก่อน เชื่อตัวบุคคลที่เรียกว่าพระพุทธเจ้าไปก่อน นั่นในยุคนั้นยุคไม่มีหนังสือไม่มีตำราเรียนรู้ด้วยการบอก ท่องจำบอกปากต่อปาก ทีนี้ยุคของเรายุคที่มีหนังสือมีตำราเต็มไปหมด นะครับมีสื่อมีครูบาอาจารย์เอาคำพุทธเจ้าเต็มไปหมด แล้วก็ศึกษาคำพระพุทธเจ้ากันแค่ใน ระดับเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้อยู่ในระดับที่ดูบริบทของทั้งกระบี่ เราจะเอายังไง เราจะมีเกณฑ์สอบยังไงในการเชื่อคำสอน ขนาดเถรวาทยังมีมหานิกายกับธรรมยุทธ์เลย มหายานมีสองร้อยสามสิบเอ็ดนิกาย เอายังไงดีท่านทั้งหลาย จะอยู่กับคำสอนไหน จะไปติดคำสอนไหน และจะไปรอตอนไหน ที่ตัวเองจะเป็นประจักษ์พยานว่าธรรมนี้แท้ เชื่อธรรมก้อนนี้แหละ ชาติไหน ทั้งชีวิตนี้จะเจอไหม ฝากให้คิด ท่านทั้งอธิษฐานเอาเด้อขอให้เจอธรรมที่เหมาะกับตนเอง เจอธรรมที่ยิ่งยิ่งขึ้นเป็นลำดับขั้นตอน ขอให้พวกคุณโชคดี รอดพ้นปากเกี่ยวปากกา ขอให้อวยพรนะครับ ขอให้โชคดีแล้วกัน